ให้ได้ยินถึงเกาหลีเลยโอเคป่ะ โอเคครับ คุยแก้เหงา let's go
난데 이리 갔었지 뭐.
어, 주민아 사랑해. 여기요. 괜찮아. 자.
แบบนี้ก็ได้ก็ไม่ต้องถามก็ไม่ต้องชัดเจนแบบนี้ก็ได้แค่คุยกันทุกๆวันแค่นั้นเอง
จะใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรคิดว่าไม่ได้จำเป็นแล้วไม่ทันไรก็กลายเป็นฉันคิดไปเอง
จากคนที่พูดไม่เก่งต้องไปหาเรื่องคุยเพราะอยากให้เธอยิ้มได้ Oh baby
อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัวสนิทไปวันวันๆเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้นฉันก็ลืมไปไม่รบกวนให้เธอช่วย worry มากมาย
So so sorry
ไม่รู้จะห่วงทำไมก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
ก็หัวไม่ได้คิดแต่ใจมันยังอยากคิดชอบทำตัวสนิทชอบเข้าไปใกล้ชอบเข้าไปชิด
อยากจะแค่เธอตอนเช้ากลางวันและทุกๆคืนแต่ลืมไปแล้วไงว่าเธอคงอยู่กับคนอื่น โทรมาแต่โทรกลับแค่ไหนก็ยังไม่หลับ If you wanna go I just cross I be by the club So what can I do I'm missing you.
ต้องไปหาเรื่องคุย
Let me love
ยิ้มได้ Oh baby
อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัวสนิทไปวันวันๆเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้นฉันก็ลืมไปรบกวนให้ don't you worry มากมาย I'm so so sorry ไม่รู้จะพูดทำไมก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
วันนี้เราอยู่ในที่สว่างฮะก็อาจจะทะเลดาวอาจจะยัง เราขอดูมือทุกคนแทนได้ไหมฮะ เราไม่ได้เห็นมือทุกคนสูงๆนานแล้วฮะ
Put your hands
แล้วก็ทำ T-pop ฮะ T-pop
ทำงี้ครับ
อย่างนี้ฮะ love love ฮะ love love ชูขึ้นนะชูขึ้นฮะ
Yeah.
สูงฮะสูงฮะสูงฮะแล้วก็ชูฮะอ่า
โอเค
เราต้องโชว์ความเป็นไทยนะฮะ
โอเค
รักมากนะเว้ย
นี่นะฮะทุกคนร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะครับผม ดูแบบเพื่อชีวิตนะฮะไป
อยากกอดแค่ไหนก็ได้ได้คิดทำตัวสนิทไปวันวันแค่คนคุยของเธอ
ไปต่อไป
ฉันก็ลืมไปไม่รบกวน Don't you worry มากมาย
I'm so so sorry
รู้เธอหัวทำไม ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแค่เหงา เป็นมากกว่าคนสนิทแต่เธอไม่คิดว่าแฟน
มากับเพื่อนสนิทแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน
ต่อให้คุณมากแค่ไหนแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน
พวกเรา ATLAS ขอบคุณครับ